เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เรไรไลฟ์สดศิลปินสาววาไรตี้ล่าสุดได้ข่าวว่าเป็นศิลปินอิสระแล้ว เรื่องนี้อะไรยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ตอนนี้เป็นศิลปินอิสระแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้
เรียกว่าโสดค่ะตอนนี้
<laughs>
ทำงานเองเป็นยังไงบ้างก็ก็เขาเรียกว่าตามวิถีแบบว่าเรื่อยๆไม่ไม่ได้ว่าฟิตอะไรมากแล้วก็สบายๆค่ะ
ค่ะมีมีค่ายอื่นมาจีบเราไปอยู่สังกัดอื่น
ก็เยอะอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ขอแบบขออยู่นิ่งๆก่อนขออยู่แบบทำงานเองก่อนค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแบบโปรเจกต์หรือว่าอะไรที่จะต้องแบบมีสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำของเราแบบเรื่อยๆมีใครหางานเราเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
เออ ค่ะ อ่า อัปเดตซิงเกิลใหม่ล่าสุดหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดอยากฝากแฟนๆมากเลยค่ะเพราะว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี้ยเอาใจแบบสายแบบเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยที่ชอบแบบมูไปวัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ออกแนวเรียกว่าหวยละกันนะคะใครที่ชอบนะคะก็ไปฟังได้ชื่อเพลงว่าดวงคนจะปังเดี๋ยว
อ่า
เอ็ม วี ใกล้จะออกแล้วตอนนี้ออกเป็น lyric ออกมายังไงก็ฝากทุกคนติดตามไปเล่นแผ่นเสียงก็ด้วยตอนนี้เขามีรางวัลแจกด้วยนะคะหมดเขตสิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ เล่นในไหน TikTok เหรอ
ใน TikTok เลยค่ะ
อ่ารายการใน YouTube อะเห็นพาไปตามวัดต่างๆเยอะแยะเลย
รายการนี้ก็เพลงดวงคนจะปังนี้ก็มาจากรายการนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าเราชอบไปวัดอยู่แล้วก็เลยทำรายการเป็นรายการเรไรให้โชคก็ปังมากค่ะรายการนี้ฝากแฟนๆข่าวลูกทุ่งติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะเรียกได้ว่าเรไรจะพาไปให้โชคที่ไหนหรือว่าพาไปมูพาไปขอพรที่ไหนก็ตามไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube เรไร Channel หรือว่าถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสิบสามบ้านบ้านทีวีค่ะแล้วก็กล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ ค่ะฝากติดตามผลงานนะคะแฟนๆข่าวลูกทุ่งด้วยเรไรไลฟ์สดนะคะติดตามได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะหรือว่ารายการเรไรให้โชคนะคะแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ๆนะคะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ทุกอย่างก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีสังกัดค่ายแล้วนะคะยังไงก็ฝากแฟนๆอ้อนนิดหนึ่งแล้วกันนะคะให้ติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันค่ะ
ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ไปค่ะทุกคนตามไปกดติดตามและ support ผลงานทุกๆช่องทางของสาวเรไรกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย